ครับวันนี้ก็เมนูเด็ดนะฮะยามบ่ายๆยามบ่ายๆเริ่มง่วง
เด็ดจริงๆใช่ไหมกำลังจะเด็ดเลยเนี่ย
ยามบ่ายๆเริ่มง่วงๆนะฮะ เริ่มง่วงๆก็หาอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจหน่อยให้มันสวงหน่อยให้มันสวงวะสวงวะนะรู้จักไหม สักหน่อยนะฮะเมนูวันนี้ก็ จะตำเป็น องุ่นนะองุ่น คิมซอนหรือ มัสแคตอัมเบอร์ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะฮะตอนนี้ เราใช้ พริกสดนะฮะพริกสด บ้านนี้ไม่กินเผ็ดนะฮะ ก็2 เม็ดพอ ว่าจะน่าจะเผ็ดเยอะ ต่อไป ก็จะเป็น นี่ง่าย รูดเลยเรา ลูกทุ่งอยู่แล้วสายลูกทุ่ง เราใส่ลูกทุ่ง ใส่ลูกทุ่งนะจ๊ะ มองสิจ๊ะมองกล้องสิจ๊ะ สายลูกทุ่ง ถามว่าบางท่านอาจจะถาม มีข้อสงสัยนะฮะบางท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่า มันปลอดภัยไหม องุ่นขนาดนี้เอามากินปลอดภัยไหมมียาเยอะไม่กลัวยาไม่กลัวเคมีเหรอ จะบอกว่า องุ่นผม ต้นนี้ไม่เคยพ่นเคมีใดๆทั้งสิ้น ปลอดภัย 100% เพราะมันเป็นสายพันธุ์ที่ถึกทน ปลูกทิ้งๆก็ได้กิน และก็เชื้อโรคไม่สามารถทำอะไรก็ได้ เชื้อรา เพลี้ยหนอน ต่างๆ ไม่อาจทำอะไรก็ได้เลยอันนี้ด้วยความสัตย์จริงนะครับว่า มันเป็นพันธุ์ที่ถึกมากสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เลยนะอยากไปปลูกทำซุ้ม ปลูกประดับ หน้าบ้าน เอาร่มเงา สามารถเอาไปปลูกได้นะแล้วก็แถมมีลูก ไว้ดองไว้ตำกินไว้ถ่ายรูปสวยๆก็ยังสามารถทำได้ เพราะมันเป็นองุ่นที่ไม่ต้อง ไปพรุนไปต้องไปคดน้ำไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้น ก็จะ ผลิใบแตกยอดมาก็จะเป็นช่อตลอดทั้งปี ออกทั้งปีนะ ไม่ใช่ออกเป็นฤดูกาลเหมือนมะม่วงนะ ไม่ใช่นะ ออกทยอยออกทั้งปี ขออย่างเดียว รดน้ำใส่ปุ๋ยอะไรก็ได้อะขอให้มันแทงยอดอะ พอมันแทงยอดออกมามันก็มีลูกแล้ว หรือถ้ามันทึบมาก มันทึบมากเกินไปก็ตัดแต่งกิ่ง กิ่งแก่ๆออก ให้มันแตกยอดใหม่ มันก็สามารถมีลูกให้เราเลยได้นะครับ เป็นองุ่นที่เหมาะกับคนไม่เคยปลูกนะฮะ ปลูกได้ทุกสภาพอากาศ อ้าว แล้วน้ำตาล นี่น้ำตาลต้องใช้ปริมาณเยอะหน่อย เพราะมันค่อนข้างเปรี้ยว น้ำตาลเสร็จ ก็ใส่อูมามิสักหน่อย อร่อยน้อยใส่น้อย อร่อยมากใส่มาก แล้วแต่ความชอบครับ แต่เวลาตำต้องระวังนิดนึง เพราะมันน้ำมันเยอะมาก ส่วนปลาร้านี่ไว้ใส่ทีหลัง เพราะองุ่นน้ำมันเยอะ เวลาใส่แล้วมันจะกระเด็น สำหรับคนที่ไม่ชอบกินตำนะ กินแบบพริกเกลือก็ได้ ปรุงพริกเกลือเสร็จแล้วก็เทใส่แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าแล้วใส่กล่องก็ได้เขย่าเขย่า ใช้แรงไม่ได้ ต้องค่อยๆค่อยๆเอา น้ำมันเยอะ ส่องดูสิฮะ ดอกส่องดูครกหน่อยสิจ๊ะ ประมาณนี้นะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากฮะ ใส่แค่ไม่กี่อย่าง มันรสเด็ดมันก็อยู่แค่ตรงนี้ ใส่มากใส่น้อยอร่อยอยู่แค่นี้แหละ เอานิดนึงหนึ่งทัพพี เอาทีหน่อย เอาแบบไม่ต้องชิมเลยนะ แป๊บหนึ่ง เราสายลูกทุ่งอยู่แล้ว เดี๋ยวจะว่า เออ มันแม่นอะไรขนาดนั้น จะไม่ชิมมั่งเลยเหรอ ชิมสักหน่อยนึงก็ได้ ขอเกลือมาใส่นิด ขาดความเค็ม สมนัวอีกหน่อย เกลือมันนะ เสร็จแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้ ไม่มีที่วาง นะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ หน้าตาออกรสออกชาติ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม ชิมให้ดู รสชาติก็ประมาณนี้ ใครไม่ตำก็เอาไปยำได้นะ แบบยำได้ ประมาณนี้เลย เปรี้ยวนิดๆ มีความหวานหน่อยนึง เค็มปลาร้าหน่อยนึง รสชาติเด็ด ต้องลอง ถ้าใครยังไม่ลองนะ มาลองได้เลย ทดลองได้เลย ไม่มีปัญหาเรื่องเม็ดนะ เวลาเราตำแบบนี้ คือเม็ดมืดอะไรเรากินได้หมด เพราะมันไม่มีความแข็งเลย ใดๆ เลย แต่ว่าเรื่องอร่อยอร่อยจริงนะฮะ ปกติเคยกินแต่พริกเกลือกับ ปกติเคยกินพริกเกลือกับไอ้อะไรนะ น้ำปลากะปิ น้ำปลาหวาน ประมาณนั้น ไม่เคยลองตำดู แต่ว่าลองตำดูแล้ว นัวจริงๆ นัวกว่านั้นอีก เพราะหนึ่งมัน เครื่องมันเข้า ที่เวลาเราตำไป มันพอมันแตก เครื่องมันจะเข้า อร่อยเวอร์ นะ